อ่า วันนี้มากันเยอะมากเลยนะฮะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทั้งสามคนที่อยู่ในดวงใจของทุกคนหน่อยค่ะ ถามความรู้สึกของน้องๆทั้งสามคนก่อน ที่วันนี้มันไม่ได้กว้างเลยนะ แต่ว่ามันอบอุ่นไหมคะ
อบอุ่นมากครับผมอบอุ่นมาก
บอกอะไรกับแฟนคลับที่เขามารอเนี่ยเราแน่นมากเลย พูดอะไรกับแฟนคลับหน่อยแล้ว
ครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับพวกเราทั้ง3คนขอบคุณมากเลยนะครับที่วันนี้มารอกันแล้วก็กว่าพวกเราจะร้องเนาะตั้งนานนะครับผมแล้วขอขอบคุณมากๆนะครับที่ อยู่ดูพวกเรานะครับร้องเพลงตามไปกับพวกเรานะครับผมถึงวันนี้เราจะมาแค่3คน เพียงแค่3คนนะครับแต่ก็รู้สึกได้ถึงความรักที่ทุกคนมอบให้เราในวันนี้ครับ
ครับผมเราก็รู้สึกได้เลยจากเวทีหนาวๆอุ่นขึ้นมาเลยโอเคเดี๋ยวตรงนั้นไม่ได้มีเรื่องอะไรใช่ไหม
ไม่มีครับไม่มีไม่มีครับไม่มีครับ เขามาเชียร์เขามาเชียร์ครับ
นึกว่าน้องเขาจะแบบโอ้ย ไม่ใช่ใช่ไหมอ๋อเขาเรียกพี่ภูอ๋อ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ ครับผม
เอาล่ะ นี่
อ่า
ในอนาคตนะ
ครับ
ถ้าน้องๆทำงานในวงการบันเทิงอีกหนึ่งอาชีพที่น้องๆสามารถไปประกอบได้นั่นคือร้านขายของชำ
เอาเพราะของเยอะใช่ไหมครับได้รับตลอด
ใช่ค่ะ บ้า เอาช่วยถือช่วยถือ
ขอบคุณครับผม
ช่วยถือจะได้ไม่ต้องนะคะไม่ต้องถือนะคะเดี๋ยวเขาถือกันเองนะคะ
ขอบคุณครับ
โอเค หนึ่งหนุ่มเป็นตัวแทนเพื่อนๆแล้วกัน
ได้ครับผม
อยากจะให้อวยพรให้กับนิตยสาร
ครับผม
I Like ตอนนี้ครบรอบ13 ขวบแล้ว
ครับผมคือผมเองก็เป็นหนึ่งคนครับที่ ติดตามนิตยสาร I LIKE อยู่แล้วครับผม
ครับผม
ก็ต้องขอให้นิตยสาร I LIKE นะครับอยู่กับพวกเราไปนานๆครับผมมอบความสุขให้กับพวกเราทุกคนอย่างนี้ตลอดไปครับขอให้มีความสุขมากๆครับผม
ก็ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีแล้วกันนะครับผมนะสำหรับนิตยสาร I LIKE นะครับผมก็ติดตามมาสมัยเป็นวัยรุ่นนะฮะแต่นี่ <laughs> เหมือนจะเลยวัยรุ่นยังไงมาไม่รู้นะครับผมมาวันนี้ก็เหมือนแบบมาเจอน้องๆนะฮะพวกเราก็แก่ไปเลย <laughs> โดยอัตโนมัตินะฮะก็ขอให้เป็นปีที่ดีนะครับผมนะยอดขายก็ถล่มทลายนะครับผมนะขอให้เป็นปีที่ดีที่สุดเท่าที่ก่อตั้งมาเลยแล้วกันนะครับผมนะสุขสันต์วันเกิดด้วยแล้วกันนะครับผม
ครับผมสุดท้ายค่ะน้องแอม ค่ะนะคะแอมขอบคุณนะคะนิตยสาร I Like นะคะที่ มอบความสุขให้กับคนไทยมาตลอดนะคะแล้วก็ยังไงก็อยู่กับพวกเราเป็นนานๆนะคะ I like I love you
Love you
ขอเสียงปรบมือดังๆให้ทั้งสามท่านด้วยดังๆ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อ๋อโอเค
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณมากค่ะ เอาล่ะทุกท่านค่ะขอบอกว่านอกเหนือ